สวัสดีครับคุณผู้ชมเช้าเช้าวันอาทิตย์นะครับที่ 8 เดือน มิถุนายนปี 68 นะครับคุณผู้ชม มาเห็นบรรยากาศสีเขียวของข้าวนะครับ แบบนี้ก็รู้สึกชุ่มชื่นใจเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับคุณผู้ชม ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นทุ่งนาที่ไหนนะครับ มีภาพสีเดียวกันเลยนะครับคุณผู้ชมก็คือสีเขียว นะครับ เพราะว่าทุ่งนาแถบบริเวณนี้ครับก็มีการลงทำนากันแล้วนะครับ จะเหลืออยู่น้อยมากนะครับที่ยังรอจังหวะเวลานะครับ เพราะว่าไม่สามารถที่จะลงทำได้ นะครับ เพราะว่าน้ำมันมาเยอะเหลือเกินปีนี้นะครับคุณผู้ชม วันนี้นะครับคุณผู้ชมผมจะพาคุณผู้ชมมาตั้งประเด็นนะครับ พูดถึงว่าข้าวหอมสยามนะครับ ที่เขาบอกกันว่าเป็นข้าวเตี้ยนะครับคุณผู้ชม เป็นข้าวเตี้ยนาปี นะครับ ที่ให้ผลผลิตสูงมากถึง 2.1 เท่านะครับ ถ้าเทียบกับข้าวหอมมะลินะครับ วันนี้นะครับที่เขาบอกว่าเป็นต้นเตี้ยเนาะนะครับ ผมจะมาพิสูจน์ให้คุณผู้ชมดูว่า ถ้าเป็นกรณีที่ นะครับน้ำมันเคยนะครับสูงมากๆนะครับ แล้วผมก็ระบายออกเนี่ยนะครับ เพื่อที่จะให้มันแตกกอเนี่ยนะครับ มีช่วงเวลาหนึ่งที่น้ำมันสูงมากๆต้นข้าวที่บอกว่าหอมสยามนะครับ ต้นเตี้ยเนี่ยมันจะมีความสูงได้ขนาดไหนนะครับ ถ้าเวลาผ่านไป 1 เดือนกว่าๆครับคุณผู้ชม แปลงนี้นะครับ ผมหยอดวันที่ 4 เดือนพฤษภาคมนะครับ มาถึงวันนี้วันที่ 8 นะครับ พฤษภาคมมันมี 31 วัน ก็นับได้ 30 31 บวกอีก 4 นะครับ เป็น 35 วันนะครับคุณผู้ชม 35 วันผมจะพาคุณผู้ชมมาดูว่า ต้นข้าวนะครับ มันมีความสูงเท่าไหร่นะครับ วันนี้ผมเตรียมที่วัดมาด้วยนะครับคุณผู้ชมเป็นตลับเมตรมาด้วยนะครับนี่ครับคุณผู้ชม บริเวณนี้นะครับ คือผมที่ผม ซ่อมไปแล้วนะครับ ซ่อมแซมบริเวณที่ตรงไหนที่ไม่งามนะครับ ผมก็ถอนมาซ่อมนะครับดั้งเดิมบริเวณนี้นี่ข้าวนี่โอ้โหแตกกอดีมากเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปดูการแตกกอของมันก่อน นะครับคุณผู้ชมมาดูสักที่หนึ่งก็แล้วกันเนาะ นี่ครับ อันนี้ขนาดว่าน้ำนะครับคุณผู้ชม ผมเพิ่งเอาน้ำออกนะครับ น้ำเยอะๆมันจะไม่ค่อยแตกกอเท่าไหร่ ขนาดนี้มันก็ยังแตกกอดีอยู่นะครับ เนี่ยบางกอนี่ใหญ่มากครับคุณผู้ชมนะครับ กอใหญ่นะครับ ดูแบบนี้นะครับ เหมือนกับจะต้นไม่สูงนะคุณผู้ชมนะครับ เหมือนจะต้นไม่สูง แต่ผมจะวัดให้ดูเลยว่า มันจะสูงได้ขนาดไหนนะครับ อายุ 30 กว่าวันนี่นะครับ อันนี้ผมเพิ่งซ่อมไปใหม่นะครับนี่ครับ นี่ครับกอมันใหญ่อยู่นะครับคุณผู้ชมนะครับ หยอดอยู่ที่ประมาณสัก ไม่เกิน 10 เมตรต่อ 1 หลุมนะครับ อยู่ที่ประมาณ4ถึง10หลุม4ถึง10 เมตรต่อ 1 หลุม เพราะว่าเครื่องหยอดนะครับ ผมมีการปรับนะครับ ปรับให้มัน ลดจำนวน นะครับ เม็ดข้าวที่ลงนะครับ ในแต่ละครั้งที่หยอดก็นะครับข้าวมันจึงออกน้อยนะครับ เพราะว่าที่หยอดที่ซื้อมาปกติแล้วนี่มันก็เป็นที่หยอดที่ใช้สำหรับการหยอดพวก ถั่วพวกเม็ดข้าวโพดเนาะเมื่อปรับ มาเป็นการหยอดข้าวนี่นะครับ มันก็เลย ต้องมีการปรับนะครับ ผมก็เลยทำให้มัน มีจำนวนเม็ดที่น้อยลงนะครับ แต่ถึงกระนั้นครับคุณผู้ชมภาพที่คุณผู้ชมเห็นกันขนาดนี้เนาะนะครับ ยังงามขนาดนี้เลยครับคุณผู้ชมนะครับอันนี้ผมถอนออกมานะครับ เตรียมที่จะนำไป อันนี้นี่ครับนี่ให้ดูหนึ่งกอเลยนะครับ นี่นะครับ ได้ใหญ่ได้เยอะนะครับคุณผู้ชม ความสวยงามนะครับ ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ ดูดีแน่นอนครับนี่ครับข้าวหอมสยามนะครับ ขั้นตอนต่อไปผมจะพาคุณผู้ชมไปวัดดู นะครับ วัดเปรียบเทียบให้ดูก็จะชัดเลยนะครับว่า ข้าวต้นเตี้ยเนี่ยมันเตี้ยจริงเหรอนะครับ <laughs> ถ้าเจอน้ำนะครับ ธรรมชาติของสิ่งมีชีวิตเนาะนะครับที่เป็นพวกข้าวพวกอะไรนี่นะครับ มันก็ย่อมจะมีการเอาตัวรอดอย่างแน่นอนนะครับ นี่ครับ ผมจะ สุ่มๆมาก็แล้วกันเนาะคุณผู้ชมเนาะ เอานี้หนึ่งนะครับเอาข้างล่างหนึ่งเนาะ เอาจากอันนี้หนึ่งนะครับ อันนี้ ฝั่งนี้ด้วยนะครับ นี่ครับเอามาสาม สี่อันเนาะนะครับ เดี๋ยวจะวัดให้ดูนะครับว่า มันจะยาวสักเท่าไหร่นะครับ มาดูกอแรกก่อนนะครับคุณผู้ชมผมจะไม่วัดรากนะคุณผู้ชมนะครับรากนี่ไม่ต้องห่วงอยู่แล้วนะครับรากข้าวหอมสยามนี่จะแผ่ได้กว้างและลึกมากนะครับเดี๋ยวผมจะไปถอนให้ดูเลยสดๆเลยหนึ่งกอนะครับ ว่ามันแผ่มันหากินเก่งขนาดไหนไอ้ข้าวชนิดนี้นี่นะครับเริ่มจากนะครับโคนเลยนะครับมาจนถึงปลายที่สุดนะครับ ยาวที่สุดตรงไหน69 เซนครับคุณผู้ชม <laughs> กอนี้69 เซนนะครับมาดูกอที่2นะครับ กอนี้ยาวสักเท่าไหร่นะครับ กอนี้71ครับคุณผู้ชมครับมี69มี71กอนี้74ครับคุณผู้ชมโอ้โหสูงนะครับถือว่าสูงเลยนะครับแม้ว่าจะเป็นข้าวเตี้ยก็เล็กก็ตามแต่นะครับ เนี่ยข้าวพันธุ์เตี้ยแต่เมื่อมันเจอน้ำเนาะมันก็ยืดเหมือนกันเนาะ อันนี้สูงสุด76 เซนครับคุณผู้ชมโอ้โห เอาว่าสรุปง่ายๆว่านะครับ อยู่ที่ราวๆสัก70 เซนติเมตรนะครับข้าวหอมสยามของผมนี่ นะครับทีนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปดูนะครับผมจะถอนออกมาให้ดูว่าระบบรากของมันนี่เป็นยังไงบ้างนะครับ มันดีขนาดไหนนะครับที่เขาบอกว่ามันหากินเก่งเนาะ เอาตรงนี้ก็แล้วกันเนาะนะครับ เอากอนี้แหละนะครับ ถอนให้ดูกันจะๆเลยนะครับ ดึงหรือตึงมือเลยนะครับคุณผู้ชมอันนี้ครับคุณผู้ชม เนี่ยดูรากเขาแผ่ออกนะครับ ออกมาประมาณสักหลายเซนเลยนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมก็จะเขย่าให้ดู ภาพนี้งามมาก เป็นเหมือนงานศิลปะเลยนะครับ นี่ครับ นี่ หากินเก่งไหมครับคุณผู้ชมลองคิดดูก็แล้วกันนะครับ อันนี้ขนาดน้ำนะ ยังแผ่ออกขนาดนี้นะครับ ถ้าเกิดว่านะครับ ทำนาเปียกสลับแห้งนะครับ สามารถจัดการได้ดีๆนะครับ เขายิ่งจะแตกกอดีนะครับ รากเขาก็ยิ่งจะดีงามนี่ครับ โอ้โห ถือว่าประทับใจเลยนะครับ ในการทำนาหยอดด้วยข้าวหอมสยามปีแรกของผมนะครับ เนี่ยลำต้นดีนะครับอวบเหมือนกันนะครับคุณผู้ชม ไม่ใช่ว่าเขาจะแคระแกนนะครับเขาอวบใหญ่เลยนะครับนี่จับนี่นุ่มมือเลยนะครับ เวลาที่ผมเอาไปดำเนาะนะครับเขาก็จะต้องมีการ ผมก็ต้องระมัดระวังหน่อยนะครับเพราะไม่เช่นนั้นนะครับ อาจจะทำให้เขาบอบช้ำได้ เอาละครับคุณผู้ชมครับ ต่อไปนะครับ ผมก็จะลงไปซ่อมนะครับทำไมผมถึงจะไปซ่อมนี่ <laughs> ผมจะเล่าให้ฟังนะครับ เหตุผลที่ผมจะต้องไปซ่อมก็คือว่าน้ำท่วมข้าวแบบ ของผมนี่แปลงข้างบนนี่ท่วมมากๆเลยนะครับคุณผู้ชม ผมตามไปคืน นะครับมันฉีกยากได้หนึ่งต้นนะครับ พาไปดูเหตุผลว่าทำไมจึงต้องไปซ่อมนะครับ น้ำนี่มันรุนแรงขนาดไหน <laughs> มันน่ากลัวขนาดไหนนะครับ อิทธิพลของน้ำนี่นะครับเดี๋ยวรอบนี้ผมก็จะ เอาไปด้วยเนาะนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เวลาเดินไปด้วยก็ได้ รายงานไปด้วยนะครับ หญ้าก็มีนะครับ คือผมนี่ไม่ใช้สารพิษนะครับในนาผมนะครับจะไม่มีการฉีดยาใดๆนะครับ แต่ปุ๋ยเคมีนี่ผมใส่นะครับ แต่เดี๋ยวปีต่อไปนะครับ อาจจะมีการใช้ วิธีการเอาปุ๋ยหมักปุ๋ยอะไรมาลงนะครับ เอาขี้วัวขี้ควายมาลงนะครับ ปุ๋ยพืชสวนต่างๆนี่ครับเหตุผลที่ผมจะต้องมาซ่อมมันนะครับ แปลงนี้ไม่รู้ผมจะทำทันไหมเพราะว่าผมทำคนเดียวนะครับ และอีกสำคัญนะครับ ผมทำแค่ 2-3 แปลงนี่ครอบครัวผมก็สามารถที่จะ กินข้าวอยู่ได้แล้วนะครับ แต่ผมจะทำแบบทดลองอยู่นะครับ ทดลองว่าถ้าผมดำห่างๆนะครับดำแบบ1ต้น2ต้น3ต้น นะครับ มันจะเป็นแบบไหนบ้างนะครับ นี่ครับ แปลงนี้คือแปลงที่ผมคิดว่าผมสามารถ เอาได้อยู่นะครับ สู้ได้นะครับ แล้วผมก็จะ จัดการซ่อมให้มันเต็มพื้นที่นะครับ นี่ครับ ตรงนี้ผมเริ่มซ่อมมาถึงประมาณฝั่งนี้แล้วนะครับ2 วันนะครับ ผมมา2 เช้านะครับ เนี่ย ฝั่งนี้ก็ นะครับ ตายบ้างก็มีนะครับ น้ำมันท่วมหนักเลยนะครับ ท่วม2 ครั้ง3 ครั้ง4 ครั้งต่อกันเลย นะครับ นี่ ผมจะไปลงตามนี้นะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ ไอ้ปัญหาหนึ่งที่เกิดกับผมก็คือเรื่องของ ผักบุ้งครับคุณผู้ชม โอ้มันแผ่เร็วมากนะครับ คุณผู้ชมดูสินะครับ โอ้โห ผมมาเมื่อไหร่ผมก็ดึงออกนะครับคุณผู้ชม เนี่ย ตรงนี้คันนามันขาดนะครับ ปีหน้าจะจัดการใหม่นะครับ ปีนี้นะครับเริ่มทำนาบริเวณนี้นะครับ เป็นปีแรกนะครับ ยังไม่ได้เรียนรู้นะครับ วันนี้เจอประสบการณ์ปีหน้าต้องมีการแก้ปัญหาที่ดีนะครับ เนี่ยพวกนี้น่าจะรอดแล้วแหละนะครับคุณผู้ชมแต่ก็จะมีการนำมาเสริมนำมาซ่อมนะครับ ในบริเวณที่ต้นมันตายไปนะครับ เวลาผมลงเนี่ยนะครับ ผมจะไม่ลงเยอะนะครับคุณผู้ชม แต่ละกอที่ผมลงไปเนี่ยเรียกว่ากอดีกว่า เรียกว่าต้นดีกว่า ทีละ1 ถึง 2ต้นนะครับ ไม่เกิน3นะครับ อันนี้ดู นะครับที่ผมซ่อมลงไปนี่เห็นไหมครับ 1 2 3 4นะครับ4นะครับ4กอ4กลุ่มนี้นะครับ จะมีแค่1 ถึง 2ต้นเท่านั้นเองนะครับ ผมเชื่อว่านะครับ เราทำนาเร็วนะครับ โอกาสที่ ต้นข้าวของเรานะครับ จะแผ่ขยายนะครับ จะแตกกิ่งแตกกอแตกก้านเข้าไปนะครับ มันก็จะมีมากนะครับ เพราะว่าบางคนนี่ยังไม่เริ่มทำนาเลยนะครับนี่ก็จะมีการซ่อมต้นเดิมก็ยังเหลือต้นใหม่ก็แทรกกันเข้าไป นะครับ เชื่อแน่ว่านะครับ แปลงนี้จะได้กินอย่างแน่นอนนะครับ ไม่ว่าน้ำจะมาเยอะขนาดไหนนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยมีระบบนะครับ ระบายน้ำลงไปฝั่งนู้นนะครับทำมาถึงตรงนี้น้ำมันก็จะไหลออก แสดงว่ามันไม่มีโอกาสท่วมข้าวที่ผมจะลงไปใหม่อย่างแน่นอน เพราะว่าผมนะครับ ดูแล้วนะครับ เมื่อวานนี้ก็ท่วมนะครับคุณผู้ชมเมื่อวานนี้น้ำก็สูงจนไหลออกไปทางนี้เลย นะครับ ต้นข้าวที่ผมลงไว้ก็ยังคงโอเคอยู่นะครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะลงมือไปก่อนนะครับ จัดการนะครับไปขนมาแล้วก็จะลงซ่อมนะครับ น่าจะได้ครึ่งแปลงในวันนี้ นะครับทำมาเยอะเนาะนะครับ3-4 โมงเช้าผมก็กลับบ้านแล้วนะครับ <laughs> เพราะว่าเป็นเช้านาวันหยุดนะครับ แล้วก็นะครับไม่อยากจะสู้กับแดดมากนะครับทำเฉพาะตอนเช้าตอนเย็นพอนะครับ คลิปนี้จะเอาไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ